นี่ครับพี่น้องครับดงสวรรค์ไทบ้านครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเอามิ้มอีกคือเก่าครับนี่ฮังที่เคยมาเบิ่งไว้นะครับนี่มากับทีมงานครับกับน้าตองครับ นี่ เอามาเบิ่งไว้ ประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วครับบ่มีน้ำหวาน ตอนนั้นบ่ทันเป็นฮังนะครับวันนี้เลยมายามนะครับ นี่ครับเคยขึ้นแล้วล่ะทีนึงนะครับซื้อนี่ครับพี่น้องครับ ครับ ดำๆตะคุ่มตะคุ่มนะครับนี่ ตาตั้งยืน สิตัดแบบใดสิตัด หรือสิเอานี่เอา
ฉันเจอไว้รังใหญ่กว่านี้อีก
ถึงว่า ไปเอาทำไมไม่ไปเอาอ่ะ
ฉันกลัวเจ้าของบ้านเขาว่าเอา
อยู่ไหน
อยู่กอไผ่
ก็ไผ่ใคร
ไปเดี๋ยวพาไปดู ตัดรังนี้ก่อนพาไปดูรังใหญ่กว่ารังนี้อีก
<laughs> อยู่ตรงไหนครับไกลไหม
ทางเข้าเนี่ย
เนี่ย
ทางเข้าที่ทางเข้าข้างครัวพานทองเข้ามา
อ๋ออุ้ยตรงนั้นเยอะนะ แม่นว่าสปายเมื่อนั้นนั่น
ตอนนั้นไปเอาตรงนั้น12 ลัง
12 ลัง
เหรอเด็กตุ้มนะ
เด็กพวกนี้ไปเอาแล้วมึงเคยไปเอาเขาไม่ว่าหรอกมั้ง
เนี่ยเพิ่งเจออยู่ไม่สี่ห้าวันเนี่ย
ครับ เดี๋ยวไปดู
รังใหญ่กว่ารังนี้อีก
กอไฟเอาอย่างดีแบบ
แมนในกอไผ่เอายากมันอยู่ลึกไหมครับในกอไผ่
เฮ้ย
วาย
ข้างถนนนี่แหละ
อ๋อ เอาบ่นี่มีดดิ
บ่ต้องเลย
ฉันจะไม่เอาแล้วไอ้เตเขากลัวเจ้าของบ้านว่าเอา
<laughs> ไม่นี่หรอก อย่าให้เขาเห็นล่ะเนาะ
ฉันว่าบ้านนั้นมันไม่มีคนอยู่ด้วยล่ะ
ถ้าไม่มีเอาเลยครับ เดี๋ยวจะล้างแล้วนี่เริ่มจะเข้าเดือน 6แล้ว นี่ครับพี่น้องครับ ผลลงก็ไม่อร่อยแล้วพึ่ง ครับมึงข้างนอกบรรยากาศข้างนอกครับ
แม่มันก็ตัดแม่งมากิ่งใหญ่เลย
นั่นแหละว่าจะตัดทั้งกิ่งใหญ่ละมั้งนะ
ก็ออกมาปลายมัน เสี่ยงไปมันจะ
เสี่ยงเนาะ นี่ครับพี่น้องครับอูดแล้วครับ โอ้ไฟขึ้นหัวทางมัน
มีหัวหวานไหม
มีน่าจะมีครับ เรียบร้อยครับกวนลายมันนี่ครับ สบาย
ตายอันนี้ไม่แค่เมาแล้วครับถึงกับตาย
ตายถึงตาย คนก็ตาย นี่ครับ ถิ่มกบออกมาว่าเป็นยังดอกสปาย เลย เอ้ย
ระวังหักก็ระวังกิ่งหักก็
ถึงบ่เออ
มันตัดยากว่ะ
มันตัดยาก กรรไกรตัดกิ่งมันหักอันนี้เอากรรไกร
มันต้องกันไกลอีกอย่างปากนกแก้วอ่ะตัดกิ่งไม้งั้นอ่ะ
มันมีอยู่วันนั้นเอาไปตัดหัก เอาไปตัด
อย่างนั้นมันจะตัดง่ายกว่านี้
อันนี้ครับพี่น้องครับนี่ ได้ยื้อเอาครับมืดๆครับ หักอะไรบ่เออนั่น ตัดอีกเทียนึง เห็นปะ อึบอึบโอ้แจ๋วนั่นแหละครับพี่น้องครับบ่ใหญ่ปานใดนะครับซ้ำฝ่ามือนี่แหละแต่ว่าแก่ลูกเต็มด่างมันสไป สิ อะไรครับพี่น้องครับ ได้แล้ว โอ้ยบรรยากาศ ได้ดงหมอก อึบ ครับ ลงมาแล้ว
พึ่งหลวงไม่เอายัง
พระบอกว่าถ้าเอาจะแจ้งตำรวจจับทั้งที่ของเรา <laughs> มันจะไปลุยอยู่
แม่งเสร็จยื่นเข้าไปในเขตวัดอะเด็
ไม่
ยื่นเข้าไปเขตวัดไหม
ยื่นครับแต่ว่าเป็นสิทธิ์ของเรา
เออเป็นสิ่งของเราแจ้งจับเราดิ
เป็นสิทธิ์ของเราครับ เป็นสิทธิ์ของเราแต่ถ้ามัน สมมุติว่า เดี๋ยวจะไป
เดี๋ยวรับ
ลงมายางมาอีกเลยป่ะยางมาพี่อีกเลยป่ะไม่ต้องโดนไหมมัน เอามาถึง อึ๊บ เออมา อึ๊บ นี่ครับพี่น้องครับ
พอตัวมันออกมันดูดน้ำหวานหมด
นี่ อะไรครับ นี่ก็เซียนเอาคือกันเลยครับแต่ว่าเราบ่ขึ้น <laughs> เราหาแต่ต่ำๆ
ปีไม่ไหวแล้วไม่ใช่หนุ่มแล้ว
ปีนไม่ไหวแล้วไม่ใช่วัยรุ่นแล้วใช่ไหม นักล่ามอบูครับนี่
โอ้ยนี่บอบูโคตรเยอะเลยอ่ะ
โอ้ยที่อย่างนั้นเนาะ
โอ้ย แบบ เสาร์อาทิตย์นี่นา นักเรียนหยุดมาเอาแล้ว
<laughs>
ทุกอาทิตย์อ่ะต้องได้ 5-6 ลังทุกอาทิตย์อ่ะ
แต่ถ้าเป็นมหาลัยแถวบ้านเราเรียบร้อย นักศึกษามิตรอัศจรรย์
เอาไปเดี๋ยวพาไปลังนู้น
ไปดูรังนู้นครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะไปเบิ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวต้องเราไปเบิ้งไว้นะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ้งอีกครั้งหนึ่งครับ